จะอัดแล้วก็เอาไปให้ที่ ที่ศิษย์วัดหลังศาลฟังกันครับ
หลังสารอะไร หลังสารก็มีพระอยู่ตัว
ขอขอธรรมะหลวงปู่ข้อหนึ่งครับ
เนี่ย
<laughs> โปรดลูกศิษย์หน่อยครับ
ธรรมะของพระพุทธเจ้าอันเดียวแหละพระเทศกับเทศอันเดียวกันสอนแบบเดียวกัน อันใดเป็นประโยชน์ชีวิตจิตใจให้ให้เป็นมาตรฐานในชีวิตของนักบวชก็คือ ศีลสมาธิปัญญาความรู้ความเห็นความเป็นจริงสิ่งที่เอาไปประพฤติปฏิบัติแล้วก็เห็นถึงความซาบซึ้งในอรรถธรรมแล้วก็นำไปเผยแพร่ศาสนาคำสอนของพระเจ้าเราสอนเราเสียก่อนอย่าไปสอนคนอื่นให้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 สอนเราให้มันมากดีที่สุดอย่าไปสอนคนนั่นสอนคนนี้สอนใจเจ้าของเออมาตรฐานแล้วหรือยังถ้าเป็นมาตรฐานแล้วเออสอนคนอื่นได้พระพุทธเจ้าท่านสอนท่านมี ขนาดไหนจนเราแชร์แชร์สลบสลายแสบล่มแสบตายเราเอาทำสิ่งเหล่านี้มาบอกกล่าวเราแจ้งให้รู้ให้ให้สาวกทั้งหลายได้ยินได้ฟังได้ได้เห็นคำธรรมเป็นเครื่องบ่งบอกแถวแนวทางอันเดียวกันแล้วปฏิบัติตามแล้วได้มรรคได้ผลคุณธรรมเกิดขึ้นในจิตใจเผยแพร่ศาสนาอีกนะต่อไปไม่ลบล้างศาสนาที่ท่านบอกกล่าวให้เราประพฤติปฏิบัติตามอันนี้เป็นนำความรู้ความความสามารถที่จะขอตนเองนั่นแหละเป็นเบื้องต้นเป็นเป็นที่ที่สุดเป็นจุดท้ายก็คือรู้ให้คนอื่นได้เมตตาคนอื่นด้วยเมตตาตนเองที่ก่อนให้มันมาตรฐานชื่อรู้แจ้งแทงตลอดรู้ จริงเห็นจริงกับสิ่งที่เราพฤติปฏิบัตินั่นแหละไม่มีอะไรโกหกหลอกลวงโกลี้ลับปิดบังในการกระทำสิ่งที่มันดีงามคำสอนศาสดาพ่อแม่ครูบาอาจารย์องค์ใดก็เชิญเถอะได้แบบแถวแนวทางกันอันเดียวกันสอนตนเองให้เป็นมาตรฐานไม่ได้สอนคนอื่นคนอื่นก็แล้วจะรู้จะเห็นไปเทศไปต่างประเทศไปเทศต่างประเทศไปเทศนั่นประเทศนี้ประเทศอเมริกาอเมริกาก็ไปได้ เออถ้าเจ้าของเป็นมาตรฐานแล้วไม่ต้องห่วง มันใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็เรื่องของเขาอันนี้สอนด้วยความเมตตาอยากให้เขารู้เขาเห็นเขาเข้าใจสิ่งเหล่านี้ล่ะสัตว์โลกเกิดมาด้วยกันอยากได้คุณธรรมดีงามในชีวิตจิตใจให้ ให้ให้อยู่ให้อยู่เป็นอยู่รอดปลอดภัยอยู่เย็นเป็นสุขทุกสถานในการทุกเมื่อ อันนี้เป็นหน้าที่ของเราต้องฝึกต้องหัดต้องปฏิบัติให้มีความเข้มแข็ง ไม่ใช่ทำเล่นเล่นเลาะเลาะไม่ความอ่อนแอท้อแท้อย่างเสียสละจริงๆศรัทธานี้มีอยู่แล้ว อันนี้ต้องเข้าใจหลักการศาสนาคำสอนพระพุทธเจ้าสอน ทุกชีวิตจิตใจมาเป็นมนุษย์ทั้งนั้นแหละไม่ได้มาเกิดเป็นอะไร สอนมนุษย์ดันเหมือนกันทั้งนั้นแหละใครจะเชื่อไม่เชื่อก็เรื่องของจิตใจของเรา แต่จะไปประพฤติปฏิบัติตาม จึงว่าพากันคิดพิจารณาอย่างนี้แหละพากันปฏิบัติ อย่าจะลังเลสงสัยเถอะในสิ่งเหล่านี้แหละที่เราปฏิบัติธรรม ไม่ละเลือกชั้นวรรณะหรือผู้หญิงไม่ทำไม่ได้ผู้ชายทำไม่ดีดีทุกคนชีวิตมามาเป็นมนุษย์ นี่แหละอย่าว่าบุญวาสนาน้อยอย่าไปคิดคำนึงถึง มีมากที่สุดนั่นแหละปิดโสมนุษย์สัพปติลาโภได้เกิดเป็นมนุษย์เป็นลาภ อันประเสริฐเสริฐแค่ไหนเพียงไรขอให้ปฏิบัติตามจึงเข้าใจทราบซึ่งในธรรมของ ของท่านบอกบอกให้เราได้ยินได้ฟังได้ประพฤติปฏิบัติตาม เอาคำทิ้งตอนนี้เราไปสอน คนอื่นได้แล้วอืม
สาธุครับ
อืม